ราม่าขึ้นใช่ไหมทุกคน พอเราเกิดเรื่องดราม่าขึ้นปุ๊บทีนี้ผู้ชมอ่ะ save ผมให้กำลังใจผม แล้วก็ จัดการคุณป้าคนนั้นจนจนเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการที่ save กันแล้วก็ให้กำลังใจกันขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับทำให้ ทำให้ดราม่านั้นมันมันมันหายไปนะ ต้องขอบคุณจริงๆจากหัวใจเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอย่างสูงเลยจริงๆทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับ ยิ้มไปเยอะรับวันใหม่นะคะครับพี่จูนยิ้มด้วยแล้วครับผม วันนี้ถ้าอยากให้ให้ผมยิ้มแบบยิ้มแบบเต็มปากเต็มคำพี่จูนประเดิมระบบติงให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดระบบติงนะครับ สวัสดีพี่สายฝนด้วย วันนี้ วันนี้น่าน่าจะไม่พลาดครับ น่าจะเป็นดำดงครับผม เพราะเมื่อคืนดำดงเขา top form อีกแล้ว เมื่อคืนอ่ะเขา top form อีกแล้วเขา เขา peak อีกแล้วดำดงอ่ะ <coughs> ลาพี่นานาขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่ทุกคน support แล้วก็ให้กำลังใจผม เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณรางวัลระบบติ้ง จากทุกคนในงานเมื่อคืนนี้มากๆเลยนะครับผมดราม่าขึ้นใช่ไหมทุกคน พอเราเกิดเรื่องดราม่าขึ้นปุ๊บทีนี้ผู้ชมอ่ะ save ผมให้กำลังใจผม แล้วก็ จัดการคุณป้าคนนั้นจนจนเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการที่ save กันแล้วก็ให้กำลังใจกันขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับทำให้ ทำให้ดราม่านั้นมันมันมันหายไปนะ ต้องขอบคุณจริงๆจากหัวใจเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอย่างสูงเลยจริงๆทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับ ยิ้มไปเยอะรับวันใหม่นะคะครับพี่จูนยิ้มด้วยแล้วครับผม วันนี้ถ้าอยากให้ให้ผมยิ้มแบบยิ้มแบบเต็มปากเต็มคำพี่จูนประเดิมระบบติงให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดระบบติงนะครับ สวัสดีพี่สายฝนด้วย วันนี้ วันนี้น่าน่าจะไม่พลาดครับ น่าจะเป็นดำดงครับผม เพราะเมื่อคืนดำดงเขา top form อีกแล้ว เมื่อคืนอ่ะเขา top form อีกแล้วเขา เขา peak อีกแล้วดำดงอ่ะ <coughs> ลาพี่นานาขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่ทุกคน support แล้วก็ให้กำลังใจผม เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณรางวัลระบบติ้ง จากทุกคนในงานเมื่อคืนนี้มากๆเลยนะครับผมดราม่าขึ้นใช่ไหมทุกคน พอเราเกิดเรื่องดราม่าขึ้นปุ๊บทีนี้ผู้ชมอ่ะ save ผมให้กำลังใจผม แล้วก็ จัดการคุณป้าคนนั้นจนจนเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการที่ save กันแล้วก็ให้กำลังใจกันขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับทำให้ ทำให้ดราม่านั้นมันมันมันหายไปนะ ต้องขอบคุณจริงๆจากหัวใจเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอย่างสูงเลยจริงๆทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับ ยิ้มไปเยอะรับวันใหม่นะคะครับพี่จูนยิ้มด้วยแล้วครับผม วันนี้ถ้าอยากให้ให้ผมยิ้มแบบยิ้มแบบเต็มปากเต็มคำพี่จูนประเดิมระบบติงให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมเปิดระบบติงนะครับ สวัสดีพี่สายฝนด้วย วันนี้ วันนี้น่าน่าจะไม่พลาดครับ น่าจะเป็นดำดงครับผม เพราะเมื่อคืนดำดงเขา top form อีกแล้ว เมื่อคืนอ่ะเขา top form อีกแล้วเขา เขา peak อีกแล้วดำดงอ่ะ <coughs> ลาพี่นานาขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่ทุกคน support แล้วก็ให้กำลังใจผม เมื่อคืนนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณรางวัลระบบติ้ง จากทุกคนในงานเมื่อคืนนี้มากๆเลยนะครับผม